thank you ดอกบัวสะดอกบัวนะคะสะไงย,ยืนนะคะเนี่ยถ้าเจ้าจะขายหมากบัวนะขน่อยพีดลิลเลียพีดลิลเอ๊ะอีบ่วงนึงราคาเด่นวะนี่ก็ท่งนี้พวกข่อ,อยเห็นนะคะสะใหญ่เลยนะคะสะบัวเนี่ยใกล้ใกล้ถึงเขตกุงพัฒนาแล้วนะคะเซบิเนียร์หรืออินเดเมนซิตี้ออฟกุงพัฒนาปี เป็นไฟไม่เน็ตนี่ค่ะเขาถึงโตเมืองอันกุมภาพันธปีหรอกค่ะ,ะมีงานอย่างบุญอีเด็กหน่อยแห้ยังระบุนันนนเลยคิดอินได้เขาโตเมืองราคาในราคาโตเมืองอันกุมภาพปีนะคะโตเมืองในน้อยเมืองหม่ก็เอินที่รันวิคแพนสต็อกโกอินส t อ in ิเฮียอาไรอนนี่เป็นอันสวน สวนสาธารณะนี line, line ่เป็นของมว่าปีนะคะลิงหลายหลายค่ะอยู่นี่ลิงดื้อดื้อค่ะอีลีค่ะแดดวันมังกี้ภาคเลยคออือมังกี้แดดเนี่ยแย่เย้เย้เห็นม้าคะหลายเลยนะคะนี่บอลูนมามาจาสายหนุนหนุนหนุนอันนี้หนุนแตดแอดไวลูกอันนี้เห็นมังกี้ไหมรูป จะดื้อดื้อนะคะอันคันเมียนกับเข่ากับน้ำใส่ขังหลังรถนีมาหนีเพราะอไรนะคะกระโดดใส่เลยนะโทษทีลูกเออีคอนสีแดซเห็นปคะเนี่ยนี่นี่นี่เห็นปะคะเนี่ยลิ่งนมาค่ะนี่มังคีแด๊ไซแอดเวลดรนีดแคูโอเพรนะ เเบบี้ห็นบ่มคะเนี่ยไหลเลยนะค่ะเนี่ยเห็นบ่ดื้อพร้อมนะเนี่ยเห็นบ่มคะนู้นไหลเลยอ่ะนั่นโอ้โหง่ายหล่ะค่ะเบบี้ขออันนี้ยากค่ะไหลเลยค่ะเดี๋ยวนี้นี่เห็นบ่มคะเนี่ย เลเยพออันนี้ประกาวาล่งค่ะญาตอันนี้หัวรอค่ะอันนี้อันนี้เก่งยังเลยเลือกอันนี้ตื่นเต้นร้ายค่ะเลตอันนี้ซีบิดล้อมกับดาเลงหิเอ็กซายดงแล้วลิงแม่แม่เบบี้มาม่ากับเบบี้ลิงล่ะลกป้อนนมให้กันด้วยไห Can you open that side for me? That side, a minute? mean, it's a lot. That side out oh. there, can't show them a lot in there. The monkeys over there, look <laughs> up in the <laughs> trees as well. Right. A lot on the tree out there. <laughs> กับเขาในเอาไว้ข้างหลังรถกรได้นะคะไอเซ t ดฟูเขาลิฟอินเดอะแบกนะคะหร s อเทคทูอีดอ r e อันหาเขาให้กันตลกตกนะคะลิงอ่ะไอเซเวลีฟันดีเป็นเดลูคิงในฟูดในแฮ t o g e t h e I'm like looking for the net in the hay. What's the babies you know, over there, honey? Can't see some in Baby the tree, monkey. no? Oh, I see, but quite long way for the... Right over there, yeah? I mean, in the tree there. I see it long way in there, but the, your camera can't see. Yeah. On the tree in there. Oh, there's one there, look. The oh. One just there. <laughs> I have to be careful I don't jump out and grab the camera

โอเคติ okay. ้งวีโก mm ้ห hmm. น้าอ๊อฟโอเคดูนั่นแหละค่ะเร่งอ่ะพออันนี้บอกราออกจากรถค่ะอาเซดาป้าป้าอันนี้ออสเก็ตดอมอนทุคามอัลนักคาสเก็ตโอเคแลสวก็โอเควีโก้บายบายมังกี้อันนี้บายบายมังกี้ <laughs> อันนี้ดีใจหลายค่ะได้เห็นลิงอ่าสวยอันนี้เวลี exciting งั้นซีดามังกี้แม่ตาบ้านไหมไม่ลูกไปบ้านคุณตาโลไปบ้านตานี่นะคะแม่นม้ำอันแม่น้ำกันเขาจะว่ามันต่อกันมาจากหนองหานนะคะนี่ไอเซดีส์วานอิฟยูเทิร์นเลฟอเบด อ๋อเบิงได้หรอค่ะอันอีฟยูเทิร์นเล็บเอวิดเดย์ซวีบีไลอันลิลลี่ซีดเพลทใกล้เหรอคะบทางอันกุมภาวะปีแถวนี้มันบ่ไกลจากน้องหานนะคะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะตรงตรงไฟแดงตรงนี้นะคะที่ออกมาจากอันกุมภาวะปีนะคะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะก็จะไปน้องหานเลยนะคะ อยู่แคนโกลิน lake this one the lake เนี่ยตกผ่านจากอ่นานสภาพรอยนิดนึงน่ะคะ่ะก็ไปได้นะคะบอเมื่อเนี่ยเจอว่าจากกิโลนะคะเนี่ยตูงเนี่ยเขาไปเลือกตูงนี้ก็ได้นะคะบอสเระจะไปไงบ่บโอเคเนาะคะ่ะเนาะเดี๋ยวก็ไปบ้านพ่อไปไกลไปถึงบ้านพ่อแพทย์เราข่ประมาณสิบนาทีนะคะเห็นบ่ Can you see the mountain in there? w e ิ e เดย์บีบีนได้อิน e ดย์วันโอ a าบะท้าวิด นี่นะคะเขาถาึงในหมูบ้านเขาใกล้ถึงบ้านอ่าพอเพ้นแล้วนะค่ะเห็นบอกข่างล้างนุ่มท่าน่ะ,นะเป็นเป็นภูเขาเห็นบอกคะขับรถไปประมาณ30นาที mm. เซเดน t ์เม o า n ์แทน you can see drive about 30 minutes to get in ได้อืมภูเขานะคะเพิ่นคยไปอยู่ตรงน,งนั้นเขาออไปในบ้าน อีกสองสามโมงบ้านยนะเซเทลบอกอันนั้นแต่อร์ฟิววิลเลจวีบีอินมาอเดทเฮาปั้นนอค่ะเอลีค่ะบ้านเพชรน่ะเป็นเด็กอ่ะตังจังหวัดคักเลยแล้วค่ะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะเวลีโครดอินมาอเดทเฮาสน้าเวลีโครดน้า เดนเนกวันอ b ะวีบีมาเดน e ฮ้า e เนกวิ l เล e นีตาปานะค่ะอิชูกเคนออราวเฮียพี่ผมดูชุกาเคนุพอพอเพ้นเฮดฮาฮออยกันนะคะเป็นหลักไฮออยกับมันสับปะหลังอเซมเดอะมนมาเดดูชูกอันเบิ้งในราคานี่ท่างเขาท่างเขาอันไฮไฮไฮออยกับไฮหน้าพอนะคะเบิ้งในหลค่ะโอ้โหเบ้งเบ้ง เบิ้งเบิ้งผ่านวะคะมมนกัดกระโดดนะคะไม่จัจ้าเห็นบหมคะอาเซเอาวิดีโอไบีจ้าปิ่งออาลอดหมอนะเห็นไ่มคะโอ uh, ้เห็นไหมคะ <Whoa. S 1> อ่เะ,ะเป็นท่างเข่านะคะเบิ้งเบิ้งท่างเขา่าอ่ะ <c oughs> <laughs> อันนี้หนุนโอ้มัตีเลยรอได้ โอเคย่าไอกี้เ g w e r e b ouncing up and down Oh h อ้ยพ e ะ e จ้าช่วยบ้านฉีตกขมาแล้วเด้อค่ะเด้อทางขขาไฮอ่อยไฮหน้านะคะนี่แหละคะ่ะเป็นไฮแบบของอันของอ่อเพ่นของแม่เพ่นหลักละ ของย,ดยาดยาร่วมกันนะคะที่ตากับย่ายเพิ่นแบงไห้นะคะจะเป็นยู่ในเขเดียวกันเมื่อเลยนะคะ mm hmm. เนี่ยอ่าอ่ะเลฟวันอิตมาแดดแลนด์ฟังข้างซ้ายมือจะเป็นของพ่อเพ่นนะคะจนไปถึงสุดเลยนะคะแล้วก็ฟังขวามือจะเป็นของยาดเพ่นของป้าป้านะคะอเซมายแกลนแฮปเทเบลคิดออเดอเอเรฮิกิดอิสเธอเล็บเนี่ย พอ yeah, อันนี้มาไปทางใดวาสานค่ะเย่เย่เย่เทิรเล็บเนียนะก็ได้ละค่ะพออันนี้มาเว้ยไปไซวาสานพวกจากขั้มที่ไปนี่เดี๋็ดเอาลิตรฮ้าอินเดียไม่เด็ดห้าอ่านผอเพชรน,นะคะแ <laughs> เราเราพามาชมหน้านะคะ <laughs> <laughs> นี่นี่เป็นเถียงหน้าเก่าของพผอเพชรที่เคยมาอยู่นะคะละกันแต่ตัวหมักม่วงค่ะอันนี้จะฟรี แม่กตรเอาพออยู่ตรงเนียนเข้าบรไเ้มาพักเนี่ยแล้วมันบ่อผอดเอาถ้าสิไปอยู่ใสาขานบ่มีเลยีนไหมเพิ่งตีนไหมมันตีอ๋อปะป่ะั่งเลยนี่นี่รคคะเทียงหน้าหน่อยก็ลมไม้แดดเดินีออันพิษอันนี้ ดีอ๋อเอาไกลยังผูดใดไรถ่านพ้น่ะด,ดีนี่นะคะเป็นนันทุ่งหน้าของพรนะคะได้พันมไม้แดดฟารฟามฟรามได้ปลูกแบบอันหน้าบานเนืน้อน้อัน,นอันนั้นพรออนี่นกาา้าวบา่ดี เห็ดโบราณเอ้าเห็ดไฮนันน่าจะไายกว่ือเป่าฮะสิบสกไร่อยู่ค่ะสิไร่สิบสาไร่ปรสันค่ะหลังจากนั้นก็เป็นไฮออยกับไฮน้ำไฮออยกับไฮมันสปสลังนะคะมาแดนฮีดูบอสเตอร์ทินไร่ฟไรสอนาตะวันซีซาฮดูเซูกะโจกะเคน Why, oh, son? The pond. Oh. Yeah, let's check Banana plants say. Eh? Oh, this is really out in the country here. They're just showing me where the fishing ponds are. There's oh, the rice here. Oh. Crikey, it feels like I'm in the deep jungles of Borneo. Okay, going through the jungle here. Wow. Well, me being a phalang. Because I'm a little bit taller than uh, Canapon's father, so I'm, my head's going through uh, these spider webs, and uh, just, as, just as well, I've got this hat on because it's keeping them off my face. Alright. Oh. i be careful, snakes around here. Bamboo huts, wow, there's some weird noises in there, gee whiz, look at this, more water in there, oh, where are we going now, crikey, is this safe? Oh yeah. <laughs> okay. There's Candy right over there with Arnie. <laughs> Sugar cane here. cane it's taller than me well this is my uh, father-in-law's uh, land and he's got plenty of it and this is just a short little tour around the around the block i call it underneath i my dad about what they can take in the back in my dad's house oh Okay. here in in there a lot the one do fishing as well. Yeah? Closer in here, quite long for Annie. Okay, Pak. Yeah. Back we go. Okay, honey boy. <laughs> He's walking, look. <laughs> this is jungle. Jungle Thailand. Oh. I'm out of breath a bit because I'm still not well. I still have a cough. And, uh,. Oh, there's some weird noises in there. What's that noise in there, Kenny? Uh, chicken. Chicken? Mm -hmm. You sure it's not a snake? No, chicken in the farm people are doing. Gee Scary. Walking along, and as you walk along, you can hear just behind you all these things moving around. <laughs> oh. Yeah, you shoot. <coughs> here we are. You want to eat something in the car, for the I don't know. Eat some, now, put some uh, in there. You know. Better you have some food. Oh, here we are. We've just done the full circle. นี่นี่นะคะบานพ่อเพ้นนะคะบาน <Okay. S 1> พ่อเพ่นยู่นุมโสดค่ะลดพ่อค่ะนะคะขังหลังก็จะเป็นนำเปล่านะคะเนี่ยขังหลังเป็นนำเปลา่า เดินไปอีกนิดนึงก็เป็นน้ำตปลาตรงข้างหลังเรานะคะต่อคะอันนี้ขี้ข้อตาค่ะย่านตกไหม่อ <c oughs> สาน a m ค่ะพอบานไกลๆสานน m เดาเล่นแค้นอยู่พูดเดีอัานไลาตอนนี้นี่และคะ่ะพอ่อ จะมานั้นวิ่งออกกําลังกายตรงสาในละค่ะเป็นสาหมู่บ้านนะคะดีวันเดอะบิ๊กพนฟอร์ยูสฟอยน์นาวินเลดิสวข้าเจ้าก็จะล่งปลานะคะต่อปีละสองเทือกเอเซียเดินไปดูฟิชชิงอ่ะทูทามะยี่ฮีนี่ฮยนะคะอันนี้ขี้ลังตาค่ะอัญญาแฝกของพ่อน,นะคะเนี่ยคันผู้ใดอันอยากได้อยากรับซื้อแฝกจากพ่อค่ะ ติดต่อเพ่ไนไก่เด้อค่ะเด้อพ่อเพิ่นจะขายอยู่พ่อขายแจ้งไรนี่พอ่อขายเดี๋ยวอันค่อยอันมัดละเจ็ดบาทสิสตางค์มัดละเบาทหาสิบสตางค์มาสั่นค่ะเดี๋ยวคันพูดได้ยังได้อันอัน,อนติดต่อเพ่นกระดาเด้อค่ะ<อ>เดี๋ยวเพ่นจันเอาเบอร์โทรพ่อให้นะคะไม่ห้าเดียวนี่สวัสดีจ้า นี่บ๊ะข้าวนาบนะคะอันบ๊ะนาบอันมาจากอันแม่น้ำจากหนองหานนะคะนี่เนี่ยเราจะย่างไปตามริมน้ำก่อนค่ะบะน,นี้บ่คะเนี่ยเห็นบ่อุ้ยเห็ดบังเห็ดนั่นแหละค่ะพอเห็ดนี่กินบ่ได้ดอกเนาะพอเห็ดน,นี่กินบ่ได้ดิเนาะ ค่ะเบิง่งน้่อันนี้เป็นหลังสวนของพอนะคะนี่เป็นสวนติดกัาบานะคะอันนี้แต่ว่าสวนของคนอื่นก่อนของพอ่อพ่อตัดออกไปนิดนึงค่ะว่าเขาจะ,จะเลียงใกล้เรียงอย่างอ๋อของนาไพา่ อ๋อของอันญาติญาตินะคะของหลานพอ่อบ้าะาพันเหลี่ยงไก่หันสุม่มไก่ดี่จะนีไก่ของพ่อทัดไปของพอ่อคือกันแบบนี้แหละคะ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอันล่ำนามก่อนเบิ้องนามก่อนพอ่อ กราเลี้ยงโคสโลยเนี้ยเรนเลี้ยขอนีอย้ยโสลยนี่นาคาเห็นบ่น,น,าาาาน,น้ำนี่แหละค่ะไหลมาจากนู่นน้ำน้นองหานพุรพ่า,พาเนี่ยคือว่าไหลแห้งอยู่นะคะเห็นบ่สจะไหลแห้งอยู่อันนี้เป็นอันทาตกปลานะคะเนี่ยทาตกปลา ตอนในหน่อยเพ้นเขามาเลนน่ะมินิลราคาเห็นบ่เกขาเจ้ดึงสะดุงงหญ่เห็นบะสะดุงง่ใจอุตสฟิชิงเน็ตแม่นพ่ออันสะดุงของพ่อบ่หนะพ่ออ้แดวันมดอไมดดเนฟิอ๋อหลนี่ิ้กันเาแ่นี่มันเหนื่อยหนามากพ่ เด็กเกตกว่าหลอดฟิสพอเพิ่นมันไดปลาหยังนะพายปลาใหญ่ๆนี่ล่ะปลายปลายเขาวปลาแต่เพี้ยนปลาสุูเนวปลาอ๋อไอไอวัฟเฟต์นี่ก็ตลอดฟิสบิ๊กฟิสแซดแบลอินเฮียหรอเนี่ยอินได้แต่วันคือบ่ได้คือสิบ่ได้หลายคือสมัยก่อนๆเนาะพอนบ่ถ้าพูดถึงคือพ่อเฮ็ดไม่ไหมหมูที่กินหมดหลายแล้วนี่ราคาน้งเปลาที่เพี้นมาเพี้นนั่น อันได้กินปลาตลอดแล้วค่ะเพราะว่าขรังหลังบ้านจะมีอันนำข้องนำเปลานะคะก็เลยบ,บอกอดกินสมัยน้อยๆได้กินตลอด mm hmm. บ่กเคได้ซื้อ mm hmm. ตอนนี้ก็บอก่คยอึดว่าสัน้นไอเซเว่นไอยังเดย์ไออีสลอดฟิตยูทูบเบคอ w ด้ I l บ v e e ริ t อีดัฟฟิตเบคอ e ไอยูทูบอ n นไม a d ดดฟาร์มแ n my d นไม n t ดด b นแบกไม a d ดดห่าวฮีก็ต l อ n ลองลีเวอร์อินเฮียสลอดฟิตออนท่ามโซควายลักกี้ Yes, from the น้องหานน้องหานอยู่นอนลิลลี่เีกแต่คำ from the แต่อด i ตเดืนลิลลี่แรกออินเดยคำ from the แม่ของเรี a บรอวลุกโอเคไปเห็นบ่อข้อใกล้นะคะทางนี้ทางนี้โซไลคัมดิสเวโซไลนู่นค่ะสวนของพ่อนะคะ นี่ราคาอันพ่อปลูกหญาแฝกนะคะเห็นบอสนี่นะคะกับอันหยาดหยาดนะคะผลกำลังอันผลกำลังอันอันนั่นถอนอยู่นะคะเก็บไปไปขายนะคะเนี네่ยเตรียมแฝกไปขายนะคะเพื่อจะรับซื้อกะพอยในเขตอุดรหรือไกลๆอุดรค่ะโทรบอกเด้อค่ะเด้อเขียนเมสเซจมาบอกก็ได้เพื่อนขาย